หมอเอะใจเห็นว่านิ้วทั้งสิบนิ้วของคนไข้ดูเหมือนไม้ตีกลองสั่งตรวจและสแกนก่อนพบว่ามีเนื้องอกในกลีบปอดด้านขวาเว็บไซต์ฟนฮพรูเอกรายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้แพทย์หญิงเหงียนทีเบาถัวจากศูนย์กล้ามเนื้อและกระดูกโรงพยาบาลบากไมเล่าถึงกรณีผู้ป่วยชายอายุ สี่สิบสี่ ปีนายฮวง นามสมมุติ ชาวกรุงฮานอยที่มาตรวจสุขภาพเนื่องจากมีอาการปวดข้อและบวม ผลการสแกนกระดูกและข้อพบว่ากระดูกและผนังหน้าอกของผู้ป่วยไม่มีความผิดปกติใดเมื่อตรวจผู้ป่วยคุณหมอยังสังเกตว่านิ้วทั้งสิบนิ้วของเขามีอาการคล้ายกับอาการนิ้วปุ้มซึ่งดูเหมือนไม้ตีกลองนายฮวงยังมีอาการปวดกล้ามเนื้อปวดมือไหล่และนิ้วมือนายฮวงเล่าว่าเขามักจะมีอาการแน่นหน้าอกและหายใจลำบากคุณหมอจึงได้สั่งให้เอ็กซเรย์หน้าอกและตรวจเลือดผลการซีทีสแกนปอดพบว่านายฮวงมีเนื้องอกในกลีบบนของปอดขวาของเขาขนาด สิบสองคูณยี่สิบสาม มิลลิเมตร ฉันได้ส่งผู้ป่วยไปที่ศูนย์เวชศาสตร์นิวเคลียร์และมะเร็งวิทยาโรงพยาบาลบักไมเพื่อตรวจสอบและการสแกนซ้ำก็ให้ผลลัพธ์เหมือนเดิม แพทย์หญิงเหงียนทีเบาถัวกล่าวด้านรองศาสตราจารย์ดรเหงียนฮวยนำผู้อำนวยการโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในนครโฮจิมินห์กล่าวด้วยว่านิ้วปุ้มอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งปอดทำให้เกิดอาการบวมบริเวณปลายนิ้วภาวะนี้เกิดขึ้นเป็นระยะแรกฐานของเล็บจะนุ่มขึ้นและผิวหนังที่อยู่ติดกับเล็บจะมีความมันเงาเล็บจึงเริ่มดูโค้งกว่าปกติเมื่อมองจากด้านข้าง ในที่สุดนิ้วบางนิ้วจะบวมเมื่อมีของเหลวสะสมอยู่ในเนื้อเยื่ออ่อนของนิ้ว